หลังจากเจอพิษภาพและคลิปที่ถูกแอบถ่ายของนักแสดงหนุ่มสายวายอย่าง เซ้งวิชัย และสาว ฟรีนสโรชา หลุดว่อนต่อมาทั้งคู่ก็ได้ออกมาอัดคลิปยอมรับว่าเป็นตนจริงพร้อมขอโทษแฟนคลับและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ผิดหวังซึ่งทางค่ายต้นสังกัดได้ดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดหนุ่ม เซ้งอัปเดตสภาพจิตใจพร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นซบค่ายใหม่เซ่นพิษข่าวฉาว เจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ได้ปรึกษาทนายเตรียมดำเนินการทางคดีกฎหมายอยู่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาเรียบร้อยตอนเกิดเรื่องเครียดมากตอนนี้ดีขึ้นขอบคุณทุกกำลังใจ ส่วนความสัมพันธ์ ฟรีนให้กำลังใจกันและกันตอนนี้โฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก ด้านคอมเมนต์รุนแรงรวบรวมหลักฐานเอาเรื่องย้ายค่ายไม่เกี่ยวข่าวฉาวจบผู้ใหญ่ค่ายเก่าด้วยดี บทเรียนครั้งนี้ได้มองโลกกว้างขึ้นอยากขอโอกาสให้เปิดใจรับชมผลงานหลังจากนี้หลังจากเจอพิษภาพและคลิปที่ถูกแอบถ่ายของนักแสดงหนุ่มสายวายอย่าง เซ้งวิชัย และสาว ฟรีนสโรชา หลุดว่อนต่อมาทั้งคู่ก็ได้ออกมาอัดคลิปยอมรับว่าเป็นตนจริงพร้อมขอโทษแฟนคลับและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ผิดหวังซึ่งทางค่ายต้นสังกัดได้ดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดหนุ่ม เซ้งอัปเดตสภาพจิตใจพร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นซบค่ายใหม่เซ่นพิษข่าวฉาว เจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ได้ปรึกษาทนายเตรียมดำเนินการทางคดีกฎหมายอยู่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาเรียบร้อยตอนเกิดเรื่องเครียดมากตอนนี้ดีขึ้นขอบคุณทุกกำลังใจ ส่วนความสัมพันธ์ ฟรีนให้กำลังใจกันและกันตอนนี้โฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก ด้านคอมเมนต์รุนแรงรวบรวมหลักฐานเอาเรื่องย้ายค่ายไม่เกี่ยวข่าวฉาวจบผู้ใหญ่ค่ายเก่าด้วยดี บทเรียนครั้งนี้ได้มองโลกกว้างขึ้นอยากขอโอกาสให้เปิดใจรับชมผลงานหลังจากนี้